เดี๋ยวเรามา ย่างซาบะกันนะจริงๆไม่เรียกย่างไหมอันนี้เรียกนาบกระทะนะครับ ใครจะใช้ทั้งชิ้นเลยก็ได้นะทั้งซีกเลยก็ได้นะ การทำแบบนี้เราจะได้ ข้าวหน้าซาบะเหมือนกับที่เราต้องไปซื้อแบบเป็นร้อยอ่ะนะต่อจานเนี่ยนะครับในราคาไม่กี่สิบบาทนะครับต้นทุนนะครับ นี่ ย่างไว้สักพักมันก็จะพอสุกอันนี้ผมตัดข้ามเวลาเนาะมันอาจจะเวลาสักนิดนึงแต่ย่างทั้งหมดเนี่ยประมาณ5นาที10นาทีก็เสร็จแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะตรงนี้ อันนี้ใช้กระทะเคลือบก็จะง่ายนะครับ นี่ ตรงขอบมันชอบงอนขึ้นมานะครับผมมันทำให้ไม่ค่อยสวยนะครับเราสามารถเอาไปนาบกับตรงขอบกระทะเนี่ยมันจะโค้งรับพอดีกับตัวปลาพอดีนะครับแล้วก็เอาด้านข้างแปะลงไปด้วย นะครับ จะได้สีสวยๆทั่วๆนะไม่มีสีขาวๆแบบแหลมๆเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบนี้ สวยเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะแบบทอดทั่วไปนะครับสเปรย์นิดเดียวนะเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของสารเคลือบในกระทะนะครับเนี่ยจนรอจนสีเหลืองสวยแบบนี้เลยนะครับ และนี้ผมจะใส่ซอสเทริลงไปเลยนะครับ แล้วก็เขย่าแบบนี้เขย่ากระทะนะครับให้มันเคลือบปลา นี่ง่ายๆแบบนี้เลยหรือใครจะเอาปลาออกนะครับผมแล้วก็ราดทีหลังก็ได้เสร็จแล้ว